จังหวัดนนทบุรีค่ะ หารือแนวทางการบริหารจัดการน้ำพร้อมประเมินสถานการณ์น้ำปีนี้นะคะ ว่าจะไม่กระทบเศรษฐกิจรุนแรงเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ดร.สุจินต์ชัยชุมศักดิ์ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ร่วมหารือแนวทางการบริหารจัดการน้ำสำหรับผู้ประกอบการผ่านระบบซูมในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี พร้อมแลกเปลี่ยนประสบการณ์การบริหารจัดการน้ำโดยการบรรยายความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำในภาพรวมของประเทศไทยทั้งนี้สถานการณ์น้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เปรียบเทียบกับสถานการณ์ปัจจุบัน พร้อมทั้งแนวคิดการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี พร้อมกันนี้นะคะ ยังให้ผู้ประกอบการติดตามสถานการณ์น้ำและพยากรณ์อากาศ เพื่อปรับแผนรับสถานการณ์น้ำท่วมริมตลิ่ง และทะเลน้ำหนุนจากแม่น้ำเจ้าพระยา คาดว่าสถานการณ์น่าจะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบรุนแรง เท่ากับมหาอุทกภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ในส่วนของพายุที่จะเข้ามาในช่วงฤดูฝนที่เหลือของปีนี้ น่าจะไม่มากเท่ากับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการในจังหวัดนนทบุรี ติดตามสถานการณ์น้ำในประเทศต่อไปค่ะ